รถมาแล้วครับ นี่ นี่ คันแรกในเชียงราย
รถอะไร
นี่ Lambretta Casa นี่น้องกลับไปยืนคนแรกให้น้องกลับนั่งคนแรกเลย
รถของหนู
เออ มาแล้ว
รถใหม่หนู
อ้าวอันนี้รถอะไรคะ Lambretta
Lambretta
โอ้โหมันเท่อย่างนี้เลยเหรอ
มีคันเดียว
คันแรกในเชียงราย
เอ
ใจว่าคุณหนอก
เออ
แม้ซื้อมาซื้อมาได้
สติ๊กเกอร์นี่บางคน ผมจะได้สติ๊กเกอร์ไปใส่ของผมได้ไหมวะ ผมไม่ได้ครับ คนไหนคนนั้น
ยังมากก็แค่เหมือนได้เนาะ
ครับ โอเค ถ่ายรูปกับพ่อไหม
ไปเดินทางปลอดภัย ไปก่อนเลย ก่อยไปเนอะ